ทำดีได้ดี เพื่อนๆเรามาฟังคำพุทธะที่พูดถึงตอนนี้ว่าท่านจะพูดถึงอะไร มานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตามเป็นผู้มีใจไม่ริษยา ย่อมไม่ริษยาไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉาในลาภสักการะ ความเคารพการนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่น เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้สมาทานพรั่งพร้อมไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ในที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนที่มีศักดามาก ศักดาหมายถึงอะไรก็คือเป็นคนที่มีอำนาจวาสนามีบุญบารมีที่คนไทยชอบพูดคำว่าบุญดักศักดิ์ใหญ่ก็คือเป็นคนที่ มีเดชมีอำนาจมากตรงนี้ เพราะฉะนั้น การที่เรามีใจไม่ริษยาไม่อิจฉาไม่ริษยาไม่ตาร้อนกับ สิ่งดีๆที่คนอื่นเขาได้เนี่ยก็คือจะทำให้เราเนี่ยได้อานิสงส์เป็นคนแบบนี้ก็คือเป็นคนที่มีศักดามากมี อำนาจมีเดชมากมีเดชมีบุญวาสนามีอำนาจบารมีมาก